สวัสดีค่ะพบกับออยอีกแล้วค่ะในน้ำขิงฟาร์มฟาร์มแพะมหาสนุกนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะออยก็เคยได้พาทุกคนไปดูวิธีการตัดกระถินสดของออยนะคะ ที่นำมาให้แพะกินแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะมีวิธีการทำกระถินหมักนะคะ เพื่อถนอมไว้ให้เขากินในระยะยาวเวลาเรามีธุระหรือว่าเรามีเหตุจำเป็นหรือว่าหน้าแล้งแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่วันนี้ออยจะมาทำให้ดูกันนะคะออยก็ช่วงนี้ค่ะอากาศดีค่ะ แล้วก็แดดแรงมากเลยนะคะออยจะมาทำกระถินตากแห้งทุกคนดูกันค่ะ ก็ในกระถินตากแห้งนะคะ ก็จะมีโปรตีนสูงมากเลยทีเดียวค่ะ สามารถนำมาเสริมเป็นอาหารข้นให้เขากินได้ในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีทำง่ายๆค่ะ เป็นวิถีชาวบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องไปปั่นหรือว่าไปทำอย่างอื่นเลยนะคะ สามารถทำให้เขากินง่ายๆได้เองที่บ้านเลยค่ะ และถ้ายังไงนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออยในการทำคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็ลองไปดูวิธีการทำกระถินตากแห้งของออยกันนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการนำไปให้เขากินด้วยค่ะ ถ้ายังไงลองไปดูกันค่ะ
ค่ะและก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่าโปรตีนนะคะ มีประโยชน์อะไรสำหรับแพะนะคะ ก็โปรตีนค่ะก็จะมีประโยชน์สำหรับแพะนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายของแพะค่ะ ซึ่งจะได้รับจากอาหารอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อนำไปซ่อมแซมเซลล์ใช้ในกระบวนการสร้างเนื้อเยื่อและก็กล้ามเนื้อค่ะสำหรับแพะที่ได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอก็จะมีผลดีด้านการเจริญพันธุ์นะคะ แล้วก็มีกล้ามเนื้อแข็งแรงได้น้ำหนัก แล้วก็ผลิตน้ำนมได้ดีค่ะ ค่ะแล้วก็ในวันนี้ค่ะออยก็จะมาให้ดูถึงโปรตีนนะคะที่มีอยู่ในกระถินนะคะ แต่ละชนิดค่ะ กระถินสดนะคะ โปรตีนรวมนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง 19-22% ค่ะ กระถินหมักโปรตีนรวมอยู่ในช่วง 19-25% แล้วก็กระถินตากแห้งค่ะ โปรตีนรวมอยู่ในช่วง 25-29% เลยทีเดียวค่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นกระถินนะคะที่ออยเลือกใช้ค่ะ ก็จะเป็นกระถินที่มีลักษณะต้นไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะคะ ก็เลือกที่มีใบสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็ ดูที่ยอดค่ะ ก็จะไม่อ่อนนะคะ แล้วก็จะไม่แก่จนเกินไปค่ะ อีกอย่างนะคะกระถินที่เป็นเพลี้ยค่ะ ก็สามารถนำมาทำได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อันนี้ลักษณะที่เลือกค่ะ ก็จะเป็นก้านสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เพราะว่าก็จะมีใบเยอะนะคะ ถ้าลักษณะต้นเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ขนาดค่ะ ขนาดของ ต้นกระถินนะคะ ที่ออยเลือกก็จะประมาณนิ้วก้อยเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เอาต้นใหญ่มากจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาสับบดค่ะ จะเอาแบบละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอานำไปตากแห้งค่ะ หลังจากนี้นะคะ ก็นำกระถินที่เราสับบดอะค่ะมาเทนะคะ ลงบนพื้นหรือว่าบนอะไรที่เรามีพื้นที่ตากอะค่ะ ที่สามารถตากแดดได้ทั้งวันนะคะ ก็ทำการนำมาผึ่งค่ะ แล้วก็ตากให้แห้งนะคะ ก็กระจายให้เป็นแบบบางๆมากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแห้งเร็วนะคะ ค่ะเราก็จะทำการตากอย่างนี้นะคะ ประมาณ 3 วันค่ะ ให้เขาแห้งสนิทดีค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่รอให้เขาแห้งสนิทดีนะคะ เดี๋ยวออยจะพาไปดูวิธีการทำตะแกรงค่ะของออยนะคะ ที่เอามานำมาใช้ในการร่อนกระถินนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีตะแกรงค่ะ แล้วก็มีผ้าตะข่ายสีฟ้านะคะ เป็นตะแกรงหน้าพัดลมอะค่ะ อันนี้ก็เอาของเหลือใช้ค่ะมาทำได้นะคะ ก็มาแกะส่วนที่ไม่ใช้ออกไปค่ะ แต่ถ้าบ้านอื่นนะคะ สะดวกทำเป็นกรอบหรือว่าเป็น ตะแกรงร่อนอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็แกะออกไปก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ผ้ามุ้งสีฟ้านะคะ มา วัด วางบนตะแกรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กรอบอะค่ะ กรอบพลาสติกของพัดลมเนี่ยค่ะ มาทำเป็นตัวยึดนะคะ ไม่ให้ผ้ามุ้งขยับเขยื้อนค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็ทำการตัดค่ะ ตัดส่วนเกินออกไปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ตะแกรงค่ะ ไว้สำหรับร่อนกระถินนะคะ ที่ว่าเราจะต้องร่อนนะคะ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบค่ะ ส่วนที่เป็นก้านเราจะไม่ได้ใช้นะคะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกระถินนะคะ ที่ออยตากไว้ประมาณ 3 วันแล้วค่ะ ก็จะมีความแห้งกรอบนะคะ หลังจากที่กลับกองของกระถินพลิกไปพลิกมานะคะ ลักษณะก็จะกรอบแห้งแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะแห้งสนิทดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำกระถินนะคะ ที่เราตากแห้งดีแล้วนะคะ มาร่อนบนตะแกรงที่เราทำไว้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นใบนะคะ ส่วนที่เป็นก้านเราจะไม่ได้ใช้นะคะ เราจะให้เขากินเฉพาะส่วนที่เป็นใบค่ะ แล้วก็ในระหว่างที่ทำการร่อนค่ะ ก็ใช้มือขยำขยำนะคะ บีบีด้านบนเขาด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีส่วนที่เป็นใบติดอยู่ตามกิ่งเล็กๆอะค่ะ ให้เขาหลุดร่อนตกลงมาด้านล่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นก้านกระถินนะคะ ที่ ร่อนแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้ค่ะ ก็จะแยกออกไปค่ะ และนี่ค่ะก็จะเป็นส่วนของ กระถินตากแห้งค่ะ ที่เราจะนำไปให้เขากินค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ ออยก็จะเอากระถินที่ร่อนแล้วอะค่ะ มาเก็บใส่ถังที่มีฝาปิดนะคะ เพื่อที่เวลานำไปให้เขากินก็จะสะดวกค่ะ แล้วก็จะป้องกันความชื้นนะคะ ที่จะทำให้กระถินของเรามีความชื้นได้ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ไปดูวิธีการผสมของออยนะคะ ที่จะนำไปให้เขากินกันค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนผสมอย่างแรกของออยก็จะเป็นอาหารข้นที่ออยใช้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้2ส่วนค่ะ ของออยก็จะใช้อาหารที่มีโปรตีน 21% นะคะ เพราะว่าของออยเป็นแบบแพะรีดนมนะคะ ต่อไป ส่วนผสมที่2ของออยจะเป็นข้าวโพดบดค่ะ ก็จะใช้2ส่วนเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ช่วงไหนที่มีมันตากแห้งค่ะ ออยก็จะใช้มันตากแห้งด้วยนะคะ ก็จะใช้2ส่วนเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าช่วงไหนไม่มีก็ไม่ได้ใช้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมตัวสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นกระถินตากแห้งที่เราทำไว้ค่ะ ก็จะใช้เพียงแค่1ส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ที่ออยให้กินหลายๆชนิดอะค่ะ เพื่อที่จะหัดเขานะคะ เพราะว่าบางช่วงส่วนผสมบางตัวก็อาจจะไม่มี แต่ที่หลักๆก็จะเป็นหัวอาหารแล้วก็กระถินตากแห้งเนี่ยค่ะ ที่ออยจะใช้ให้เขากินหลักๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันค่ะ ก็ข้อดีของการผสมหลายๆอย่างให้เขาได้กินนะคะ เพราะว่าเผื่อช่วงไหนที่เรา หาอย่างอื่นไม่ได้ค่ะ เราก็สามารถที่จะใช้แค่กระถินตากแห้งกับหัวอาหารนะคะ เพื่อเป็นการเสริมโปรตีนให้เขาค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะเมื่อเข้ากันดีแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลองให้เขากินให้ดูกันนะคะ ว่าเขาจะชื่นชอบมากแค่ไหนค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเคล็ดลับความอ้วนพีของเหล่าบรรดาน้องแพะของออยนะคะ เขาก็จะได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอค่ะ แล้วก็ผลิตน้ำนมให้เราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เขาก็จะกัดกินไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะเลือกกินมันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นของที่เขาชอบมากเลยค่ะ แล้วก็จะกินเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็อร่อยอร่อยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็ในทุกๆวันนะคะ ออยก็จะให้เขากินส่วนผสมพวกนี้ ทุกวันค่ะ ในมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะคะ เพื่อที่เป็นการเสริมโปรตีนให้เขาค่ะ กินได้ทั้งแพะนมแพะเนื้อนะคะ ส่วนแพะนมก็จะช่วยในการผลิตน้ำนมได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับแพะเนื้อนะคะ ก็สามารถที่จะไปช่วยเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็ ไขมันนะคะ ในร่างกายของเขานะคะ ให้สมบูรณ์แข็งแรงดีด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการเสริมโปรตีนให้กับแพะของเรานะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าดูแล้วนะคะ สนใจก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ก็จะได้น้องแพะที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามให้ออยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์ ถ้าแคร์ให้กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ